สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ที่ช่องอ่า YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา แปดนาฬิกานะครับ ห้าสิบนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ท่านได้ อ่าธุดงค์นะครับ มาถึงบ้านในง่วมนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยนะครับ วางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับผมสาธุครับ วางได้เลยครับวางได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นมให้ตัวเล็กไปดื่มเลยนะพี่นะ น้ำวางไว้นะครับส่วนนมให้ตัวเล็กไปดื่มเลยนะครับ ให้ตัวเล็กไปดื่มเลยครับผมครับสาธุครับผม มาถึงจุดนี้นะครับแดดเริ่มลงแล้วนะครับนี่แดดเริ่ม อ่าบดแดดออกอ่าแดด ไม่มีครับพี่น้อง แดดบดเนาะพี่น้องสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับ
ตรงตังมานะได้หก ได้รถ โอ้เสียรถตู้นี่
สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับสาธุ เก็บเลยนะครับเก็บเลยนะครับไว้บูชานะครับหลวงตาท่านเหยียบให้แล้วสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ อ่ะสาธุสาธุ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะครับผม เอาขึ้นรถตู้นี่ก็ได้พี่ สาธุสาธุครับ อ่ะเป็นน้ำมงคลได้ครับผมแกะเอาได้เลยนะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ ยกน้ำไว้ครับผมยกได้ยกไว้นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับหลวงตาขอรับแล้ววางได้เลยนะครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและกดติดตามไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ฝากพี่น้องนะครับได้เข้าเล่าได้เข้าไป ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ